รับสมัครผู้ชมจำนวนมาก กดติดตามเพื่อให้ถึง หนึ่งแสน subscribe และอย่าลืมกด Like กด Share กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่รับพลาดเพื่อไม่พลาดรับข่าวสารจากทางเรา
สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะฮะ Hroyrang Studio วันนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมาย แต่อยากจะบอกว่าเราอยากจะมาสรุปการเดินทางของไฟฟ้าจาก ยู เอส เอ มาสู่ Thailand นะครับผม เพราะอะไร เพราะว่าช่วงนี้ไฟ
โอ้โห ไฟตกไฟดับไฟกระชากเครื่องใช้ไฟฟ้าพังเราก็เอ๊ะ ประเทศไทยเนี่ยทำไมไฟฟ้าเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมค่า เอฟ ที ไฟก็แพงขึ้น
แย่
นะเถือกมีค่าพร้อมจ่ายอีกเออนึกไปนึกมานี่ไฟมาอยู่ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่อ๋อนึกไปนึกมาเออ ไฟเนี่ยกำเนิดบนโลกใบนี้แบบไหนยังไงเราก็เลยเอามาเล่าให้กันฟังเราก็อยากรู้ก็ไปหามาแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วย
โอเคครับผมนะ เริ่มต้นเนื้อเรื่องเลยนะ ไฟฟ้ากำเนิดจากอะไร โอเคครับลุง จัดการเลยครับ
เฮ้ยสมัยก่อนไงพอเราไปค้นคว้าข้อมูลเขาก็บอกว่าโอ้ยมนุษย์โบราณเนี่ยเขาก็จะรู้จักว่าเอาไปเจอไอ้ก้อนอำพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวโบราณนี่โบราณขนาดไหน อุ้งกาอุ้งกาหรือเปล่า
ประมาณนั้นเลยเออเขาไปเจอเออไอ้ก้อนอำพันเนี่ยใช่ไหมแล้วเขาก็ไอ้ก้อนอะไรใสๆวะก็เอามาถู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 
ที่แบบว่าเป็นลิงอยู่เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก้อนอำพัน
อ่า
ไอ้ที่ว่าเหมือนจูราสสิกเวิลด์จูราสสิกไอ้ก้อนก้อนอย่างนั้นป่ะ
เออ Jurassic Park ใช่มันเป็นยางไม้เนี่ยมันทับทับถมกันมานานๆไงแล้วเขาก็ไปเจอเสร็จแล้วเขาก็เอาเอามาฝนฝนมาถูถูมาเฟี้ยงกันไปเฟี้ยงกันมามันเกิดประกายไฟ
อ๋ อ ฟิงมาฟิงมา โอเค
เขาก็ให้เกิดไฟตั้งแต่ตรงนั้นเสร็จแล้ว
อ๋อ
หลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีการเอาไปถูกับหนังสัตว์แล้วเอาไปดูดนู่นดูดนี่ก็เกิดกลายเป็นไฟฟ้าสถิต
เริ่มจากไฟฟ้าสถิตนะ
ใช่แล้วตอนหลังเนี่ยก็มาถึงยุคของเบนจามินแฟรงคลิน
โอเค เบนจามินแฟรงคลิน
ใครเคยเรียนวิทยาศาสตร์มานี่น่าจะพอจำชื่อได้นะ
เขาเขาเป็นใครพอรู้ไหมลุง
ใช่ที่เขาเป็นคนชักว่าวไง <laughs> เขาเป็นคนชอบชักว่าวแล้วเขาก็เอาเอากุญแจไปไว้ที่สายสายที่ที่ตัวเชือกว่าวอ่าเสร็จแล้วก็มีฟ้าผ่าลงมาแล้วเขาก็เลยคิด
ว่าวว่าวตรงว่าวอ่า
ได้รู้จักว่ามีฟ้าผ่าคิดสายล่อฟ้าขึ้นมาเนี่ยทำให้เกิดว่ามีฟ้าผ่าลงมาบ้านไม่ไฟไหม้คนไม่ตาย
อ๋อ
อ่าก็เกิดสายล่อฟ้าหลังจากนั้นก็จะมีอีกคนหนึ่งก็คือวอลต้าวอลต้านี่เขาจะเป็นคนคิดค้นสารเคมีมาผสมไปผสมมากลายเป็นถ่านไฟฉาย
อ๋อ วอต้านะโอเค
อ่า เริ่มพัฒนามาเรื่อยจนมาถึงไมเคิลฟาราเดย์
ไมเคิลฟาราเดย์
เออลุงจำได้นะเบนจามินแฟรงคลินกับไมเคิลฟาราเดย์
ทำไมครับลุงทำไมครับลุง
ตอนเด็กๆมันเรียนไงไอ้วอลต้าเนี่ยเรียนไม่ถึง แล้วก็ไมเคิลฟาราเดย์เนี่ยก็คิดการขดลวดมาพันรอบสนามแม่เหล็กกลายเป็นมอเตอร์อ่ะจนมาคนที่แบบ
อ๋อ
ทำให้ไฟฟ้าสว่างทุกคนรู้จักเขาดีใช่ไหมหลอดไฟที่มีไส้คาร์บอนอยู่ตรงกลางหลอดไฟสมัยก่อนเริ่มยุคแรกๆคนนั้นคือ
ใช่ครับ อ่า โทมัส อัลวา เอดิสัน
อ่า
ต้องบอกเลยนะฮะว่าแบบเรียนที่ผมเรียนนะครับเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์นะฮะผมเจอคนนี้คนเดียวครับผมโทมัส อัลวา เอดิสัน หนักกว่าลุงอีกนะฮะตอนที่ผมเรียนนะฮะ
เหรอ
เออจริงๆของลุงยังได้ดีนะเจอสองคนของผมนี่คือโทมัส
เออ
อัลวาเอดิสัน
อ่ะ เอดิสันเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังคนรู้จักทั่วโลกใช่ไหมเป็นผู้กำเนิดหลอดไฟฟ้าอ่าแล้วเขาก็สิ่งที่เขาสร้างมาอีกอันนึงก็คือเครื่องฉายหนัง
ใช่ อ่า อ๋อ
อ่าแต่ว่าดังที่สุดคือหลอดไฟฟ้าจนทำให้ประเทศอเมริกาเนี่ยสร้างโรงไฟฟ้าเพื่อจะมารองรับไอ้ไส้คาร์บอนถ้าเกิดใช้ไฟฟ้าแรงกว่านั้นไส้คาร์บอนมันก็เลยมันจะขาดก็เลยสร้างโรงไฟฟ้าแค่ร้อยสิบโวลต์ร้อยสิบโวลต์อ่าอ่า
กี่โวลต์นะร้อยสิบโวลต์ คือมีการวางแผนวงจรเอาไว้ว่าเราจะกระจายทั่วทั้งอเมริกาด้วยไอ้หลอดไฟคาร์บอนนี้ให้มันติดทุกที่
ใช่ใช่อ่ะอันนี้มันเกิดมีอีกคนหนึ่งขึ้นมา
ใครใคร
เขาชื่อเขาคือนิโคลัสเทสลาพอพูดถึงเทสลานี่อย่าเพิ่งไปนึกว่าเป็นเป็นพ่อของอีลอนมัสนะไม่ใช่นะ
อีลอนมัส ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาเอา
ไม่เกี่ยวข้องกันเลยเออ่เพียงแต่ว่าอีลอนมัสเนี่ยเห็นชื่อคำว่าเทสลาเนี่ยมีความหมายเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเขาก็เลยเอามาตั้งชื่อ
ใช อืมอืม
นะนิโคลัสเทสลาเนี่ยเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับนวัตกรรมการสร้างไฟฟ้านี่เหมือนกัน
อ่า
อ่าแต่ว่าเขาไม่มีหัวการค้าแบบสร้างโรงงานเอากำไรคิดเงินอะไรไม่รู้ คิดแต่
อัจฉริยะด้านเดียว
สร้างสร้างอ่าเป็นคนสร้างอย่างเดียวอ่า
สร้างอย่างเดียว ถ้าเพื่อถ้าเพื่อนๆนึกนึกภาพไม่ออกนะมันจะมีอยู่สองคนที่บนโลกนี้มีแล้วนะ
โอ้โหเสียงเสียงฟ้าร้องเว้ย
คือเอ่อ Apple เนี่ยก็จะมีสตีฟจ็อบส์กับสตีฟวอซเนียก
อ่าเขาคือสตีฟวอซเนียก
อ่าคือเทสลาคือสตีฟวอซเนียก
อ่า
อ่านึกออกนะอ่า
เขาก็ได้เห็นชื่อเสียงของโทมัสเอดิสันเนี่ย
ทำไมครับลุง
อ่ะก็เขาก็เลยมาหาเอดิสันว่าบอกว่าเออจะมาร่วมกันคิดสร้างไฟฟ้ากระแสสลับเขาเอาความคิดของเขามาขาย
อ่า ร่วมต ตอนแรกร่วมร่วมมือกัน
คือพอมาทึบมาเป็นลูกน้องก่อนไงเพราะเอดิสันเขาดังกว่าใช่ป่ะเออเขาก็มาเป็นลูกน้องแต่พอคุยกันถึงเรื่องไฟฟ้า
เย่
เอดิสันเป็นไฟฟ้ากระแสตรง
อ่า
เทสอ่านิโคลัสเทสลาเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ
อ่า
คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว Civil War เกิดขึ้น
อ่า <laughs> นั่นแหละคุยกันไม่รู้เรื่องคราวนี้แต่ว่าเอดิสันเห็นว่าเขามีความคิดเรื่องอ่านวัตกรรมต่างๆก็เลยเอามาเอามาให้ให้เป็นลูกน้องให้ช่วยงานก็เลยมอบหมายงานให้ชิ้นหนึ่ง
อ่า อ่า
เออเสร็จแล้วบอกว่าถ้างานชิ้นนี้สำเร็จจะให้เงินห้าหมื่น
อ่า
อ่าตกลงโอ้โหเทสลาก็โอเคนะได้ร่วมงานกับ คนที่เขาประสบความสำเร็จเผื่อจะได้คิดต่อยอดอะไรกันไปก็ทำงานชิ้นนี้รับงานชิ้นนี้พอทำงานชิ้นนี้สำเร็จเรียบร้อย
อ่า
เอดิสันบอกว่าไอ้โทไอ้เทสลาก็มาทวงเงินไอ้เงินห้าหมื่นที่บอกตกลงกับอัวไว้เอามาให้อัวเดี๋ยวนี้
เออ
เอดิสันบอกเฮ้ยไม่เคย รู้เหรอว่านี่มันคือมุกขำๆของคนอเมริกา
ฮะ กลายเป็นมุกขำๆเลยนะฮะ
คือไม่ให้
แล้วหลัง หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
แค้นแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นคำสัญญาปากเปล่า
อ้าว อ๋อ
ลาออก
อ๋อประท้วงเลย
ลาออก
อ่ะ
ลาออกเลยก็ไป
แล้วก็
โอ้โหไปเป็นกรรมกรสร้างถนนดูชีวิตตกอับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจากจากอะไรวิศวกร
จาก เออไปเป็นกรรมกรสร้างถนน
นี่ไอ้นิโคลัสเทสลานี่มีหนังของเขาด้วยนะ
เออมีหนังสองเรื่องเลยนะสงครามไฟฟ้าคนขั้วอัจฉริยะ
อันนี้นี่โทมัส อัลวา เอดิสันกับเทสลานะ
กับ อ่าสู้กันสู้กันอ่านี่แหละเนื้อเรื่องนี้จะอยู่ในนั้นด้วยอ่าเสร็จแล้วก็จะมีอ่าเทสลาคนล่าอนาคต
เออ ใช่ใช่ อันนี้จะเล่าประวัติของเทสลานะฮะนิโคลัสเทสลา
อ่าอันนี้อ่ะย้อนกลับมาถึงตรงนี้ก่อน
โอเค
ชีวิตตกอับไปไปเป็นคนงานก่อสร้างถนนดัว
จากวิศวกรไฟฟ้า
อ่าแต่เขาก็ได้ไปรู้จักกับพวกทีมงานก่อสร้างถนนก็จะคิดสร้างโรงไฟฟ้ากระแสสลับขึ้นมาอีกทีนึงมีคนเห็นแววไงได้รู้กิตติศัพท์ของเขาใช่ป่ะ
อืม ใช่
อ่ะจนคนชื่อ Westinghouse เนี่ยจะเป็นนายทุนใช่ป่ะแล้วเขาก็เอามา ให้สร้างกระแสไฟฟ้าเพื่อจะ คู่กับถนนของเขาไปประหยัดไฟไงประหยัดทั้งทุนในการสร้างต่างๆมาลงทุนเลย
อ๋อ มีนายทุนมาลง อืม
ก็เลยคราวนี้ก็กลับมาเอาความคิดของนิโคลัสเทสลาเนี่ยมาสร้างไฟฟ้ากระแสสลับก็เลยเป็นที่รู้จัก เออแล้วคราวนี้มาสร้างไอ ออฟฟิศกับโรงงาน ใหญ่โตกว้างขวางอยู่ใกล้ๆกับไอเอดิสันเอดิสันเกิดความอิจฉา
อิจฉาเลยเหรอ
เออเอดิสันบอกเฮ้ย มึงจะมาโด่งดังกับกูได้ไงวะมึงเคยเป็นลูกน้องกู
เอ้ย
ไอ้ไอ้บักหำเทสลา
เฮ้ยคิดแข็งคิดแข็ง
ทนไม่ได้เคียดแขนเคียดแขนวางแผนอันชั่วร้ายเอดิสันนี่
เฉียบมาก
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ใช้คำว่าฉลาดแกมโกงได้เลยนะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เออเขาก็คิดวางแผน เอ่อคือไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ย
อ่า
มันมีข้อดีในการที่แบบต่อเอ่อส่ง ไฟเนี่ยเข้าไปในสายไฟเส้นเล็กๆแล้วก็เดินทางได้ไกลแต่ว่ามันจะมีความเอ่ออันตรายสูงเพราะว่ามันส่งกระแสไฟได้ไกลมันก็เลยมีความอันตรายอ่ะมันมีข้อเสียของตรงนี้ต้องต้องสร้าง
อ่า วัตต์มันเยอะใช่ไหม
การป้องกันที่ดีอ่ะเพราะโวลต์มันสูงไงมันเป็นไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ไง
อืม สองร้อยสิบโวลต์คุ้นๆแถวเหมือนแถวนี้นะ
ใช่ อ่าเดี๋ยวจะมาถึงประเทศไทยเดี๋ยวจะเล่าอีกทีแต่แล้วตรงเนี้ยก็เอดิสันก็เลยคิดข้อเสียของของไอ้ไฟฟ้ากระแสสลับไง
เออ
จดลงแผ่นพับส่งให้นักการเมืองไปพูดกันในสภากันใหญ่โตเป็นข้อเสียคุณจะให้ลูกเมียของคุณใช้ไฟฟ้าจากเครื่องนี้เหรอเอออันตรายลูกก็ตายมีก็ตายเอาไหมเสร็จแล้วไม่พอ
วางแผนวางกลอุบายไว้ใช่ไหม อ่ะอย่างไงต่อ
มีความดราม่าเกิดขึ้นจ้างเด็กไอ้จรจัดให้เอาเอาแมวเอาหมาเนี่ยไปต้อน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 ไปอยู่ในแผ่นเหล็กที่เขาเตรียมเอาไฟฟ้ากระแสสลับช็อตเอาไว้
อย่า โอ้โห
โอ้พอมันไปรวมตัวตรงนั้นเสร็จปุ๊บมีนักข่าวเตรียมถ่ายภาพช็อตแงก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 แมวหมาตายหาหมดเลย
เตรียมเตรียมเตรียมของไม่พอไหมนะ
เออเรียบร้อยแผนการอันชั่วร้ายโอ้โหเป็นข่าวใหญ่โตเกือบจะถูกปิดโรงงาน
อ่ะ โอ้โห
แต่ครั้นี้ย
ทำไมครับลุง
ด้วยความที่บุญเก่ายังมีอยู่ไงแล้วไอ้เวดดิ้งเฮาส์เนี่ยเขาก็มีเส้นสายพอตัวไงเขาก็
บุญเก่ายังมี อ๋อ
ต่อสู้จนพิสูจน์ได้ว่าอ่าอันนั้นมันเป็นอุบัติเหตุไม่รู้ใครแกล้งยังหาจับตัวไม่ได้ เรื่องนี้ถ้าย้อนกลับไปอดีตได้ <laughs> เอดิสันโดนจับ <laughs> แต่ไม่ถูกจับใช่ไหมก็เลยแต่ว่าเขาก็ต่อสู้กันไปจนสุดท้ายเนี่ยโรงงานไฟฟ้ากระแสสลับ
โอเค
ได้สร้างขยายใหญ่โตชนะ
ชนะนะ
เอ่อเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้สร้างในนามของไอ้นิโคลัสเทสลาไงเป็นในนามของเวดดิ้งเฮาส์ เออคนก็เลยไม่ค่อยรู้จักเป็นวีรบุรุษที่ถูกลืมไปเลยเทสลานะแต่ว่าไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเอามาใช้ขยายใหญ่โตไปที่ยุโรปแต่อเมริกานั่นน่ะด้วยความที่เขาเอาใจเอดิสันสร้างโรงงาน
อ๋อ
ไฟฟ้า
ตามเอดิสันก่อน
ร้อยร้อยสิบโวลต์เอาไว้เยอะเขาก็เลยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้มันต้องเปลี่ยนเปลืองเปลืองต้นทุนเยอะแต่เขาเห็นข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันเป็นอันตรายน้อย
อ่า อืม
เพียงแต่ว่าต้นทุนในการส่งกระแสไฟมันสูง
อืม
เออเขาก็เลยปล่อยทุกวันนี้ก็เลยมีไฟฟ้าแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีน้อยลงน้อยลงแล้วนะเมื่อก่อนพอซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาจากต่างประเทศจะมีร้อยสิบโวลต์มาด้วย
น้อยลงน้อยลง ใช่ใช่
ต้องไปหาหม้อแปลงร้อยสิบโวลต์มันเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์
ใช่
ใช่ไหมจนตอนหลังเนี่ยไฟฟ้าก็เดินทางมาถึงประเทศไทย
ไทย
เออในสมัยไหนรู้ไหม
สมัยไหนครับลุง
อ้าวนึกว่าจะรู้มั่งรัชกาลที่ห้า
ห้ารัชกาลที่ห้านะครับ
เออ อ่ะแล้วก็คนที่เป็นถูกมอบหมายให้ดำเนินงานก็คือพระยาสุรศักดิ์มนตรีหรือว่าชื่อเล่นคือเจิมแสงชูโต อ่ะ
เจิมแสงชูโตโอเค
ก็ได้สร้างโรงไฟฟ้าแต่อันแรกๆมันก็อยู่ในพวกค่ายทหารอยู่ในวังของเจ้านายพวกเนี้ย ชาวบ้านยังไม่ได้ใช้ยังไม่รู้จักจน ชาวเดนมาร์กเนี่ยได้ มาขอสัมปทานสร้างโรงไฟฟ้าเด่นมาก
เด่นมาก
<laughs> ขอสัมปทานสร้างโรงไฟฟ้าแหมมึงรอดซะกูงงเลยเด่นมาก
<laughs> เด่นจริง
สร้างโรงไฟฟ้าขึ้นเรียบร้อยก็มีการแต่ตอนแรกมาเขาก็เอาไฟฟ้าหนึ่งร้อยสิบโวลต์ของเอดิสันมาเหมือนกัน
ๆก็เขาดังกว่านี่
เออพอเอามาสร้างโรงไฟฟ้าหนึ่งร้อยสิบโวลต์ไปสักพักหนึ่ง
ต้นทุนมันสูง
ได้ได้สักสองสามปี
ต้นทุนมันสูงแน่เลยใช่ไหม
ใช่แล้วตอนหลังมันมีกระแสของไอไฟฟ้ากระแสสลับมาไง
อืม
แล้วตอนนั้นยังยังมันยังไม่ได้สร้างไปในที่แพร่หลายไงใช่ป่ะก็ ก็เลยต้องเอาเอานวัตกรรมใหม่มามันพัฒนากว่าต้นทุนถูกกว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ไฟฟ้ากระแสสลับเข้ามาสร้างโรงงานใหม่แต่ครั้นี้ปัญหาคือไอ้
คือ
คนที่ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าหนึ่งร้อยสิบโวลต์มาน่ะมีประมาณห้าร้อยบ้าน
เอาเขาทำไงลุง
เขาก็ต้องไปสำรวจก่อนเลยนะอันนี้เป็นบริการของเขาเลยนะไอ้ไฟการไฟฟ้าสมัยนี้สู้ไม่ได้ว่ะเขาไปจดเลยว่าบ้านนี้มีอะไรบ้างที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอ่าหนึ่งร้อยสิบโวลต์มีพัดลมมีหลอดไฟกี่ชิ้นกี่ชิ้นจดหมดทุกบ้าน
ก่อนก่อนหน้านั้น โอ้โห พัดลม อ่า
จดเสร็จปุ๊บซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่
จบ
เออเพื่อไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาเดือดร้อนไงอ่าบริการลูกค้าดีเอาใจลูกค้าเว้ยใช้ได้ใช้ได้ไม่เหมือนการไฟฟ้าสมัยนี้ใช่ไหมเออนั่นแหละเขาก็เปลี่ยนแล้วก็
อ่า โอ้โห ลุงภาคพิงอ่ะ
<laughs> แล้วเขาก็เอาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไอ้สร้างโรงงานสองร้อยยี่สิบโวลต์มาหนึ่งร้อยสิบโวลต์ก็เลยตกตกกระไดไป
<laughs> อ๋อ
เออบางคนยังไม่รู้ไม่เคยรู้เลยที่ประเทศไทยเคยมีเหรอเคยมีนะครับ
อ่าเคยมีนะฮะ
อ่า
ของอะไรโทมัส อัลวา เอดิสันนะ
อ่าคือ
ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นของ
อ่าไฟฟ้ากระแสอ่าหนึ่งร้อยสิบโวลต์อ่าตอนหลังเนี่ยก็เลย เรียบร้อยเลยก็ เปลี่ยนมาเป็นจนค่อยๆพัฒนามาจนทุกๆวันนี้สร้างโรงไฟฟ้าขยายไปเรื่อยๆมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็มีการไฟฟ้าภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงอ่า
อืม
จนมาถึงตอนหลัง คือรู้จักค่า เอฟ ที ไหม
อ่า
เออ
ค่านี้เป็นประเด็นมาก
เมื่อก่อนเนี่ยคิดแค่ค่าไฟฟ้าธรรมดาหลังๆแม่งมีค่า เอฟ ที
อ่ามีค่า เอฟ ที
เออเสร็จแล้วตอนหลังพัฒนามีค่าอะไรนะค่าพร้อมจ่าย
เออ
เอาค่า เอฟ ที ก่อนค่า เอฟ ที คืออะไรรู้ไหม
คืออะไรลุง
<laughs> คือจริงๆแล้วไอ้ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นบริการพื้นฐานจะต้องมีกำหนดราคาที่ชัดเจน
อ่า อ่า
คือถ้าเกิดว่าไม่กำหนดราคาที่ชัดเจนที่มันต่ำให้ประชาชนเนี่ยได้มีสิทธิ์เข้าถึงการใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะดูใช้ไม่ไม่เหมาะสมใช่ป่ะเขาก็เลยคิดราคาให้เหมาะสมไม่แพงมากแต่คราวนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเอ่อหัวใส
ใช่ครับ อืมอืม อ่าปิ้ง
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นคือกฎหมายมันบังคับมาอย่างนั้นถ้าตามอย่างนั้นอย่างเดียวเสร็จเลยโอ้โหค่าคอมมิชชั่นอะไรต่างๆไม่ได้เลยคิดใหม่คิดใหม่
คิดใหม่เลย
คำนวณค่า เอฟ ที มาใหม่เพื่อเอามาสำรองว่าเผื่อค่าพลังงานมันเพิ่มมันลดอะไรอย่างเงี้ยนะต้องปรับปรับทุกสี่เดือนมีการปรับทุกสี่เดือนกลายเป็นการขึ้นค่าไฟที่ซ่อนอยู่ในนั้น
โอ้โห อ่า
แม้กฎหมายกำหนดมาแต่ค่า เอฟ ที กฎหมายมันไม่ไม่กำหนด <laughs> เป็นการเป็นซิกแซก
ซิกแซกนะอืม
เออ เรียบร้อยเลยคราวนี้ค่า เอฟ ที ก็มาฟันกำไรเราเพิ่ม
ค่าพร้อมจ่ายด้วยไหม
เดี๋ยวหลังจากนั้นเออมันมีค่าพร้อมจ่ายค่าพร้อมจ่ายคืออะไรค่าพร้อมจ่ายเนี่ยคือเอ่อประเทศไทยนี่นะเรามีกระแสไฟฟ้าสมมุติว่าหนึ่งร้อย
อ่า
ค่าพร้อมจ่ายเนี่ยมันเป็นมาตรฐานการคิดการสำรองไฟสำรองไฟยังไงคือโรงงานไฟฟ้าของเราเนี่ยผลิตได้หนึ่ง หนึ่งร้อยใช่ไหม
ครับ
อ่าหนึ่งร้อยยูนิตสมมติแต่แล้วค่าพร้อมจ่ายเนี่ยเขาต้องมีพลังต้องมีสร้างโรงไฟฟ้าสำรอง
อ่า
ค่าโรงไฟฟ้าสำรองเนี่ยเขาก็คำนวณเลยว่าจะสำรองกี่เปอร์เซ็นต์ต่างประเทศเขาสำรองแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วของไทยเราล่ะ
เขาสำรองถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
มันสำรองยังไงครับ
คือแบบเผื่อฉุกเฉินเราจะได้มีพลังงานใช้เออ
ก็เห็นฉุกเฉินมันก็ดับทุกที
สำรองเนี่ยมันเป็นการคำนวณเฉยๆนะเอ่อโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาก็ไปคำนวณไออุปกรณ์การสร้างไฟฟ้าเพิ่มอีกใช่ไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คำนวณอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่ามันเป็นการคำนวณแล้วก็ไม่มีการผลิตจริงมีอาจจะไม่มีโรงไฟฟ้าสำรองอันนั้นจริงเลยไม่มีเลยมีแต่กระดาษแต่เขาบอกว่าสำรองเอาไว้
เออ
อ่าหรืออาจจะมีก็ได้แต่ตรงนั้นไม่มีการผลิต
อ่ะ
แค่เตรียมการเผื่อสำรองแต่
แต่
เขามาคิดตังค์กับเราทันที
โอ้โห
คือจากเสียหนึ่งร้อยเราต้องเสียหนึ่งร้อยสามสิบอีกสามสิบคือค่าพร้อมจ่ายแล้วเป็นค่าพร้อมจ่ายที่เกินจริงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้คือค่าพร้อมจ่ายเดี๋ยวจะมีลิงก์รายละเอียดใส่ไว้ให้นะจะได้ดูแล้วก็เข้าใจเออนอกจากค่า
โอเค
เอฟ ที ด้านมีค่าพร้อมจ่ายเป็นไงเสร็จแล้วไม่พอ
อ่า
โอ้โหการไฟฟ้าอย่ามาอะไรผมนะผมแค่พูดตามอ่าข้อมูลข่าวนะไม่ได้คิดขึ้นเองมีมีลิงก์ข่าวไว้ให้ด้วยเดี๋ยวจะมีใส่ลิงก์ไว้ให้
จริงเหรอ อืม
คือ
อ่า
โรงไฟฟ้าเอกชน
อ่าฮะ
ทำไมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องไปซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าเอกชน
อ่าเผื่อบางคนไม่รู้นะฮะเพราะเขาบอกว่า
โรงไฟฟ้าเอกชนเนี่ยกำเนิดขึ้นมาได้ยังไงกำเนิดมาตามเงื่อนไขของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อืม
ไอ้มันมีรัฐไอ้รัฐบาลเนี่ยเขาออกกฎหมายว่าให้
ว่า
โรงไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นใหม่ต้องให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตไปถือหุ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แล้วมีบอร์ดของการไฟฟ้าไปเป็นบอร์ดอยู่ในโรงไฟฟ้าเอกชน
คือ
ก็คือกลายเป็นว่าโรงไฟฟ้าเอกชนก็คือส่วนหนึ่งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ง่าย
มันกระเป๋าตังค์เดียวกัน
ๆมันคือการแตกตัว
เออแล้วก็ให้เอกชนมาถือหุ้นแล้วก็มีกำไรโดยอัตโนมัติแล้วแล้วคือถ้าเกิดเป็นการซื้อขายธรรมดาเนี่ยเวลาสมมุติว่าอ่ะ
ของอามีบา
อรุณเป็นโรงไฟฟ้าเอกชนทั่ว
เออ เออ
ธรรมดาแล้ว ลุงเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเวลาจะซื้อจะซื้อไฟฟ้าจากเนี่ยเฮ้ยขายกูถูกๆหน่อยถ้าไม่ถูกกูไม่ซื้อต้องอย่างนี้ใช่ไหม
แต่รูปแบบนี้คือ
แต่ถ้ารูปแบบนี้คือไอ้นี่กำหนดเท่าไหร่กูก็ซื้อเพราะว่ากระเป๋าเดียวกัน
อ๋อ
บอร์ดก็เชื่อมโยงกันเป็นคนที่อ่าเกษียณจากการไฟฟ้าแล้วก็ไปอยู่เป็นบอร์ดของโรงไฟฟ้าเอกชน
สุดยอด
ตอนนี้บริษัทเก่า รวยที่สุดเป็นโรงไฟฟ้าเอกชนที่ใหญ่ที่สุด
อ
เออืเป็นนอมินีของใครไม่รู้นะอยากจะเล่ามากเลยพูดไม่ได้
ม เออดีมากครับลุงอย่าพูดเลยครับเดี๋ยวช่องบิน
แล้วยังไม่พอนะ
ครับ
ไปซื้อหุ้น เอ ไอ เอส เรียบร้อยแล้วตอนนี้ เอ ไอ เอส ไม่ใช่ของเทมาเซกนะ
ฝากไว้ด้วย
ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวจะมีเรื่องโทร หัวกับ ดี แท็ก รวมหุ้นกับ ดี แท็ก แล้วก็มาหัวกับ เอ ไอ เอส เดี๋ยวค่าโทรศัพท์เราก็แพงขึ้นอีกโอ้ปวดกระบาลเอาละตรงนี้ถึงค่าพร้อมจ่ายมาถึงต่อไป
อ่ะ
ความรับผิดชอบของการไฟฟ้าไม่มีเลยมีแต่เก็บนู่นเพิ่มเก็บนี่เพิ่มใช่ป่ะสำคัญคือเวลาไฟตก ไฟกระชาก
ของเสียหาย
เครื่องแอร์หลายๆบ้านนะไปหาดูในข่าวนะแอร์เสียเสียพังหมดไฟกระชากเครื่องใช้ไฟฟ้าพัง
อ่า อ่า
ไม่มีใครรับผิดชอบพอต
ไม่มีไม่มี
้องไปฟ้องศาลนานต้องโหหลายปีก็
ลุงลุงเคยบอกเอาไว้นี่
นี่แล้วมันจะมีอยู่อันนี้มันทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยเขาใช้เวลาเกือบห้าปีกว่าเขาจะได้รับการชดใช้ได้แค่ครึ่งเดียว
โอ้โห
เอออยู่ที่ไอ้นี่เลยไอ้ตำบลบางยางอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีแม่งทั้งหมู่บ้านเลย
โอ้โห ทั้งหมู่บ้านเลยนะ
เออไฟดับแล้วเข้ามาซ่อมไฟฟ้าการไฟฟ้ามาซ่อมซ่อมเสร็จปุ๊บพอปล่อยไฟมาใหม่แม่งปล่อยไฟมาแรงเกินไอ้เอ่อตู้เย็นไหม้โทรทัศน์ไหม้ทั้งหมู่บ้านพังหมดเลย
อ่ะ โอ้โห
มีโฆษณาการไฟฟ้าด้วยนะ
อ๋อโฆษณาที่บอกโอ้ไฟดับใช่ไหม
เออ
เฮ้ยไฟดับนะโอ้โหแก้ไขภายในกี่นาทีโอ้โหอ่ะตอนนั้นนะโฆษณาโอ้โหดูโคตรหรูเลยมันเหมือนกับ
รู้สึกว่าเขาลบไปแล้วนี่
เออแต่เขายังมีอยู่ใน YouTube
นักเขียน
เกาอยู่พี่คลิปเกาอยู่
อันนี้อันนี้
ในนี้ป่ะ
แค่ปุ่มเปิดสวิตช์
ถือถือถือเหมือนนี้เลยนะ
โอ้โหนั่นพร้อมนั่นพร้อมแก้ไขภายในหนึ่งนาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงอย่าเพิ่งให้ผมพูดหน่อย
อ๋อครับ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 
เออดูไหมเหมือนพักพักอะไรพักหนึ่งอ่ะการลบไม่ได้ช่วยให้ลืมอ่ะ ที่มีนโยบายอ่ะ
อ๋อ อ๋อลบลบนโยบายที่ทำไม่ได้เขาลบออกเลย
เออเออเออนี่น่าจะใกล้ๆเคียงไงเออนะ
พรรคอะไรวะ โอเคนั่นแหละพอพอไฟดับจริงๆใช่ไหมโอ้โหตอนโฆษณาดีมากพอไฟดับจริงๆอย่างภาคใต้โหดับดับทั้งทั้ง
โอเค ต้องต้อง
ทั้ง สิบสี่สิบสี่จังหวัดโอ้โหอีติดอ่างเลยกู
อะไรนะ สมุย
สมุยก็เหมือนกันโอ้โห
ไฟดับทำไง
ต้องไปเอาค้อน
อ่ะเราก็นึกว่าจะไปเอาเฮลิคอปเตอร์ไปไม่อ่ะต้องนั่งเรือ
เออต้องไปเอาไขควงนั่งเรือโอ้วุ่นวาย
ต้องนั่งเรือแล้วก็ไปนั่งรถไฟ
อ้าว โอเค เอาละ
ว้าว
คลิปนี้มันก็ยาวมาแล้วจนรู้จักไฟฟ้าในประเทศไทยได้ดีแล้วนะ
อ่า
อ่ะโอเค เดี๋ยวตรงอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาต่ออีกทีหนึ่งเรื่อง ดี แท็ก ทู แล้วก็ เอ เอส เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คราวหน้านะฮะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ